สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามา ดูวิธีการเปลี่ยนโซ่ล้อลิ้นเวฟร้อยสิบไอนะครับ ตอนแรกครับแล้วก็ผมก็นอนรถลงแบบนี้ แล้วก็ ถอด ฝาเกียร์ ถอดทำความสะอาด ถอดฝาครอบวาล์วนะครับ แล้วก็ถอดน็อตเบอร์สิบสี่ ทางใต้นะครับ น็อต ตัวกระบอกกันโซ่ล้อลิ้นครับ ครับมันจะมีสปริงเนี่ยครับ แล้วก็ถอดน็อตเฟืองแคมนะครับ แล้วก็ถอดน็อต ยางกลิ้งครับ ถอดฝาครอบกันไฟ ก่อนจะถอดก็ล้างก่อน ถอดแล้วก็ถอดจานไฟนะครับ ครับมันจะมีตัวดูดจานไฟนะครับ แล้วพอถอดออกมาก็สิ่งที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ ก็มี ตัวนี้ครับยางกลิ้งโซ่ละลิ้นแล้วก็โซ่ละลิ้นเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ผมจะใส่เป็นจุกดันโซ่แต่งด้วยนะครับ เพราะว่านี้เป็นรถ ที่ modify มาต้องทำให้มัน รับแรงดีดได้แข็งกว่าเดิม อันนี้ก็ยังปกติยังโอเคอยู่ผมก็ไม่เปลี่ยนนะครับ ขาก็ปกติครับไม่งอ นะครับ แล้วก็ผมก็ นี่ครับเปลี่ยนผมเอาจุกแต่งใส่ แล้วก็เปลี่ยน ยางกลิ้งใหม่แล้วก็โซ่ใหม่นะครับ ต่อไปแล้วก็จะใส่โซ่ใหม่เข้าไปนะครับ ใส่ ใส่มันเข้าล็อกนะครับ ใส่ให้อยู่แบบนี้นะครับ เห็นไหม กรอบครับ ขากดโซ่ครับ ใส่เข้าไป ก็ขันตึงแน่นพอประมาณครับ อย่าให้หลุดอย่าให้หวาน มันเล่นโดได้นะ ก็ ยางกลิ้งโซ่นะครับ ตัวใหม่ใส่เข้าไปเลยครับ มันจะมีรูนี่ครับรูตรงกับน็อตนี้พอดีครับ แล้วก็ขันให้แน่นพอประมาณ ก็จานไฟนะครับ สวมเข้าไปเทียบดู mark กันครับ มันจะมี mark ตรงนี้นะครับ เป็น ไหน นี่มีเส้น mark ตรงนี้ครับ ให้ตรงกับลูกศรตรงนี้ครับ หมุนให้ตรง ตรงแล้วก็เราจะใส่เฟืองโซ่นะครับ ใส่เฟืองโซ่นะครับ ให้มันอยู่ อันนี้หันไปด้านหน้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้ขีดนี้อยู่ขนานกับ ไอ้ฝาครอบ เครื่องนี่ครับ ฝาสูบขนานกับฝาสูบ เราดู mark หลังให้มันตรงครับ เช็คว่าตรงแล้วก็ขันน็อตล็อกแคมนะครับ ตอนขันแล้วก็ขันตัวนี้เข้าไปให้ มันสุดก่อนนะครับ ค่อยเอาบล็อกลมยิง มันจะได้เขี้ยวไม่หัก จะได้พลาดตรง พอประมาณครับ แล้วก็เช็คมาอีกทีนะครับ มาเสร็จ ตรงแล้วนะครับ มาร์กนี้นะครับ เห็นไหมครับ แป๊บหนึ่งครับ ขันน็อตแคมเสร็จก็ เช็ค mark นะครับ ดู mark ตรงนี้ครับ เส้นนี้แล้วก็ให้มันตรงกับลูกศรตรงนี้ ให้ให้ ให้เส้นนี้มันขนานกับ ฝาสูบนะครับ นี่ครับ นี่ก็ตรงแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะประกอบ ตัวดันโซ่ล้อลิ้นนะครับ วิธีการเช็คกระบอกดันโซ่ล้อลิ้นว่าเสียหรือไม่เสียก็ให้เป่าดูนะครับ จะดูดได้แต่เป่าไม่ได้มันจะตันครับ ถ้ามันดีถ้าเป่าได้ดูดได้คือว่าเสียครับ ถ้าดีต้องดูดได้แต่เป่าไม่ได้นะครับ เราก็จะประกอบเข้าไปนะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปรูนี้ครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ ใส่สปริง สปริงแล้วก็ น็อต น็อตเบอร์สิบสี่นี่ครับ นี่เราก็ จะเช็ดเช็ดเอานะน็อต เพราะว่าเรารื้อเลยประกอบเลยก็ ไม่เจอฝุ่นเท่าไหร่ครับเพราะล้างก่อน รื้อแล้วนะครับ ไม่ค่อยสกปรกนะครับ ก็ใส่ให้มันตรงครับแล้วก็ ดัน แป๊บนึงครับ ครับใส่เข้าไปแบบนี้ครับ มันเป็นสปริงดันออกครับ ขันขันขันนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นพอประมาณนะครับ เสร็จแล้วก็ หยอดน้ำมันเครื่องเข้าไปในตรงนี้นะครับ ก็ ทำแบบนี้ครับขึ้นลงขึ้นลงให้น้ำมันเครื่องมันเข้านะครับ ให้มันเข้าแล้วมันจะแข็งมันครับ หรือมีอีกวิธีหนึ่งก็ถอดน็อตตัวนี้แล้วก็บีบน้ำมันเครื่องเข้าไปในรูนี้นะครับ มันเป็นน็อตไล่น้ำมันตัวดันโซ่ครับ ไล่น้ำมันเสร็จแล้วก็มันก็จะแข็งโป๊กแบบนี้นะครับหรือ โยกได้นิดๆครับประมาณนี้แล้วก็ประกอบ จานไฟเลยนะครับประกอบจานไฟประกอบฝาจานไฟเลยนะครับ ครับเสร็จแล้วก็เช็ด หน้าผิวปลั๊กเก็นให้สะอาดนะครับแล้วก็ ผมจะทากาวบางๆครับเพราะว่าผมใช้ปลั๊กเก็นเก่ามันเป็นปลั๊กเก็นแท้ มันก็ดีครับ ไปแล้วก็จะประกอบเข้าไปครับเช็คบูทเช็คอะไรให้เรียบร้อย รุ่นนี้เป็นรถไม่มีสตาร์ทมือนะครับเลยไม่มีเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วก็จะประกอบเข้าไปนะครับ ครับแล้วก็ขันน็อตนะครับ ผมประกอบฝาครอบวาล์วเสร็จแล้วก็จะมาประกอบเกียร์แล้วก็สตาร์ทให้ฟังเสียงครับ ว่าเสียงมันจะออกมาประมาณไหนครับ ครับประกอบเสร็จแล้วก็สตาร์ทดูก็เสียงประมาณนี้นะครับ ก็รถ มีดังคลัตช์ก้อนแล้วก็ ดังแคมนิดหน่อยนะครับ เสียงก็ประมาณนี้ครับ เงียบกว่าเดิมเยอะครับ ตอนมา